สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนก็จะมาแนะนำร้านประจำที่มนไปกินบ่อยๆที่บางแสนนะคะ ร้านนี้เนี่ยไปกี่ครั้งจะต้องไม่พลาดเลยนะคะ ชื่อว่าร้านอาหารดีพร้อมนะคะ เมนูแรกที่มนไปแล้วจะไม่พลาดที่จะสั่งเลยก็คือ อส่วนหอยนางรมนะคะ ดูสิหอยเต่งตึงอวบมาก เมนูถัดมาก็จะเป็นยำดอกแคนะคะ กินแก้เมารถได้เลย มีความเปรี้ยวแล้วก็ความเผ็ดนะคะ ยำผักบุ้งทอดกรอบผักที่นี่ก็อร่อยมากค่ะ กรอบมาก แล้วก็ส่วนน้ำยำเนี่ยก็จะเป็นน้ำยำหมูสับใส่กุ้งแห้งแซ่บๆนะคะ เมนูถัดมาก็จะเป็นห่อหมกทะเลนะคะปลาหมึกนี่ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็มีกุ้ง มีลูกชิ้น แล้วก็มีปลาส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีผักนะคะ เมนูถัดมาก็จะเป็นทอดมันปลากายนะคะ ทอดมาร้อนๆกินกับข้าวสวยเนี่ยฟินมาก เมนูถัดไปเป็นแกงส้มไหลบัวกุ้งนะคะ เมนูนี้ก็จะมีความเปรี้ยวบวกความเผ็ดแซ่บ แล้วก็เมนูนี้ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆอีกเช่นกันค่ะ เป็นแกงคั่วเนื้อปูนะคะ ให้ปูเยอะมาก หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเดินตลาดปลาอ่างศิลากันนะคะ ก่อนหน้านี้มนก็เคยไปเดินฝั่งตรงข้ามแล้ว แต่เห็นฝั่งนี้เขาเปิดใหม่ก็เลยจะมาลองดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขับตรงเข้ามาเลยนะคะ ที่นี่เป็นวันเวย์นะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆ แล้วขับไปจนสุดทางก็จะมีลานจอดรถให้นะคะ ทางเข้าตรงนี้ก็จะแคบนิดนึงนะคะ ไม่สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้ต้องใช้ skill ขับตรงๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะของก็จะเหมือนกับตลาดฝั่งตรงข้ามนะ แต่ว่าที่เนี่ยของจะน้อยกว่า แต่ก็มีพอมีเหมือนกัน ก็จะมีพวกอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาข้าวหลาม แจงร้อนอะไรก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ฝั่งนู้นน่ะจะมีของเยอะแล้วก็มีให้เลือกเยอะกว่านะคะ แล้วก็มีของกินแบบของสดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ของที่สำเร็จเนี่ยฝั่งนู้นจะมีเยอะกว่านะ